นี่พี่มาวินนี่นี่นี่ดูลูกค้านะเดี๋ยวผมถามให้ดูว่ามีลูกค้าไหนมามาจากพี่มาวินมั่งอันนี้ขอขอโทษนะครับรู้จักร้านนี้จากจากเพจไหนครับ
มาวินค่ะ
มาวินนะ พี่อันนี้มาจากไหนครับ
พี่มาวินค่ะ
นี่พี่มาวินนะครับ อันนี้เฮียมารู้จักเพจรู้จักร้านเราได้จากใครครับพี่
พี่พี่มาวินครับ
พี่มาวินนะครับอันนี้พี่มาจากไหนครับมามารู้จักร้านเราได้จากเพจอะไรครับพี่ พี่มาวินนะครับ นี่แทบจะเป็นพี่มาวินหมดเลยนะพี่ลูกค้าวันนี้ นี่ อันนี้ลูกค้าเก่าอันนี้จำได้เมื่อกี้คุยแล้วลูกค้าเก่าอันนี้ อันนี้โต๊ะนี้มาจากเออดูจากเพจเพจของใครมาถึงรู้จักร้านเราครับ ใครนะใครนะ มาวินใช่ไหมพี่จะส่งให้พี่เขาดูพี่มาวินเขาถามว่าลูกค้าเขามาเยอะไหม มีส่วนลดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่มาวินจ่ายให้ <laughs> นี่ขออนุญาตสอบถามนิดนึงพอดีพี่เขาฝากถามมาว่าเนี่ยพี่รู้จักร้านเราได้จากเพจอะไรครับผมวันนี้ที่มากินเนี่ยดูจากเพจอะไรมา
หลายรายการเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มาดูมาวินล่าสุด
ดูของใครนะพี่
ของคุณมาวิน
ของมาวินใช่ไหมพี่ได้ยินยังพี่มาวินได้ยินยังชัดเจนนะพี่นะนี่ลูกค้าการันตีทุกคนเลยโอเคครับขอบคุณนะครับ